สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับผมวันนี้อยู่กับ StormAudio
ครับผม
เวอร์ชัน Mark 3 นะครับ
เป็นรุ่น I
ISP Mark 3 เป็นตัวนี้เป็นตัว 24 Channel นะครับ
ครับผม
เป็นตัวแรกๆของบ้านเรา จริงๆไม่ใช่ตัวแรกเพราะว่าบ้านเราสั่งกันมาล็อตแรกคือปีที่แล้ว
ใช่ แล้วก็มี
เพิ่งได้ของกันเมื่อต้นเดือน 6 ตัวนี้ก็เป็นล็อตที่
ใช่และ
2 ก็คือแต่ในบ้านเรานี่มียังไม่ถึง 10 ตัว
ใช่
ครับก็เป็นของหายากอีกตัวหนึ่งแต่เป็นรุ่นใหม่ของ StormAudio นะครับ
ครับ
ที่ปรับปรุงหน้าตา แล้วก็ตัวแผงตัว display ด้านหน้า แล้วก็แผงวงจรด้านในใหม่หมด ก็เลยทำให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเปลี่ยนโฉมจากรุ่น Mark II
อันนี้เป็นรุ่น Minor Change
ใช่ คือตอนนี้คือจะบอกว่าจริงๆแล้ว Storm เนี่ยเขาdefine ตัวเองไว้ทุกรุ่นตั้งแต่ 16 24 32 เนี่ยคุณภาพเสียงเท่ากันหมด อันนั้นคือก่อนหน้านั้น แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขา rebrand เขาทำ category ใหม่ ก็คือเขาจะมีรุ่นเล็กที่ชื่อว่า
อืม
ISP Core 16 แล้วก็รุ่นใหญ่เนี่ยก็จะเริ่มต้นตั้งแต่
อืม
ISP Mark 3 16 24 32 นะครับ
32 แล้วก็ดิจิตอล
คือ ความต่างของไอตัว Core 16 กับตัว ISP Mark 3 เนี่ยก็คือว่าตัว Mark 3 เนี่ยมันจะสามารถอัปเกรดได้ไม่ obsolete ไม่มีวัน obsolete นะก็ตัวนี้อย่างที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยแผง
อืม
display ด้านหน้าเขาเปลี่ยนใหม่เป็นดิจิตอลซึ่งค่อนข้างหน้าตาค่อนข้างดูดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ แล้วก็สามารถปรับที่ตัวหน้าจอได้หรือว่าใช้รีโมทก็ได้เหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือตัวนี้พี่บิ๊กต้องหันตูดมาให้ดูนิดนึง
ฟับ โอเค ฟ้า
ตัวนี้เวอร์ชันที่เราอยู่ตรงหน้าเนี่ยเราสั่งมาเป็นตัว 24 Channel นะครับ วิธีดูง่ายๆคือถ้ามันเป็น 16 Channel เนี่ย มันจะมีแค่
แผงนี้
แผงนี้
มันจะมีแผงนี้แผงเดียว
นับ ถ้าเราซูมเข้าไปดูใกล้มันจะมีตัวเลขอยู่นะครับเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 และจนถึง 16 เนี่ยครับถึง 16 เนี่ยนะครับ อันเนี้ยทีนี้ถ้าเป็นตัวที่เป็น 24 นะครับ มันก็จะเบิ้ล
มันจะมีโมดูลเพิ่มตรงนี้มา 1 แผง
ใช่
มันเพิ่มได้ทั้งหมด 1 ครับ 1 แผง 2 แผง 3 แผง แผงนี้จะเป็นแผงดิจิตอลนะครับ สำหรับคนที่อยากเริ่มอัปเกรดเป็นระบบดิจิตอล
ใช่
เดี๋ยวเราดูในคอนเทนต์ต่อไปว่า Preamp ที่เป็นดิจิตอลดียังไงนะครับ
เนี่ยเราจะเห็นว่าตัวเลขมันไปสุดที่ 24 นี่นะครับ 24 ก็คือแปลว่าตัวนี้ต่อได้ถึง 24 Channel นะครับ
ครับผม
ซึ่งจริงๆก็สามารถแยก System ได้ด้วย สมมติเรามี System 11 Channel เงี้ย
ครับ
เราอาจจะแบ่งเป็น2 System ใน
ใช่
ปีเดียวกันก็ได้เหมือนกัน
ใช่
และจริงๆตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดคนที่ซื้อ
ใช่
16 ไปเนี่ยแล้วแบบ อนาคตอยากจะอัปเกรดเนี่ยก็ไม่ต้องขาย
ครับ
สามารถยกกลับมาแล้วก็อัปเกรดโมดูลไอ้ตัวนี้เพิ่มได้
ใช่
อัพไปได้จนถึง 32 Channel แล้วก็หมายรวมถึง พวกโมดูลต่างๆในอนาคตฟีเจอร์ต่างๆที่มันจะเติมเข้ามาสมมติอาจจะเป็น HDMI เวอร์ชันใหม่ หรือว่าเป็น
ครับ
Display Port หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทาง Storm คิดค้นมาเนี่ยก็สามารถเติมเข้าไปได้ไม่ตกยุคไม่ต้องขายทิ้งนะครับ
ในส่วนของ Mark 2 เองก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ Mark 2 เองก็อัปเกรดทุกอย่างได้เหมือน Mark 3 เลย นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้จุดที่มันแตกต่างในส่วนของตรงนี้เพิ่มเสริมอีกนิดนึงก็คือ
ใช่
ในส่วนของ HDMI นะครับตัวนี้มี eARC ให้เรียบร้อยแล้วเป็นเวอร์ชัน 2.1 สำหรับคนที่รอคอย
อ๋อ ใช่
Pre-Processor ระดับ Super High End เนี่ย ที่รองรับ HDMI 2.1 นะครับ ตัวนี้นะครับ Mark 3 ตอบโจทย์แน่นอน
ตัว Mark 3เนี่ยทาง Storm สัญญาไว้ว่าเขารองรับแต่ว่าจะมาในรูปแบบของ Firmware Update หรือว่าเป็นบอร์ดอัปเกรดเนี่ยเดี๋ยวกลางปลายปีเนี่ยอาจจะประกาศอีกทีหนึ่งแต่ว่า HDMI บอร์ดเนี่ยที่เป็นตัวอัปเกรดเนี่ยเขาจะรองรับทั้ง Mark 2 แล้วก็ Mark 3 ด้วย
อืม
คือแปลว่าบอร์ดเนี้ยใช้ได้ทั้ง Mark 2 และ Mark 3 เลยเพราะฉะนั้นคนที่มี Mark 2 อยู่ไม่ต้องดิ้นรนถ้าเกิดเงินเหลือก็อัพได้แต่ถ้าแบบ
ไม่ต้องซีเรียส
เงินยังแบบยังไม่พร้อมยังใช้ Mark 2 แทนไปก่อนได้
อ๋อโอเคโอเคเอ้ย
นะ เพราะว่าบอร์ดใช้แทนกันได้ครับตัวอัปเกรดของมันเนี่ย
อย่างนี้คน Mark 2ก็สบายใจหน่อยเนาะบางทีมีลูกค้า Mark 2ก็โทรมาคุยกับผม 2-3 คนนะครับบอกว่า เฮ้ยอยากเปลี่ยนเป็น Mark 3เขาบอกมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเขาบอกมี HDMI
HDMI แล้วก็แผงข้างในนิดหน่อย
มีนิดหน่อยนะครับ
แล้วก็การปรับปรุงหน้าจอด้านหน้า นะครับ
ก็เลยเขาบอกว่าเนี่ยเปลี่ยนแล้วมันต้องเพิ่มเงินอีกประมาณ 2-3 แสนเนี่ย
เนี่ยแต่มันเปลี่ยนแล้วมันสบายใจตรงนี้พี่บิ๊ก
อืม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <laughs> เนี่ยมันสบายใจตรงเนี้ยเนี่ย
ตรง อ๋อ
มันมีคำว่า Mark 3เนี่ย
<laughs>
ค่าสบายใจมันก็
อันนี้โอเค
ต้องจ่ายนะ
200,000นะ
อืม
โอเคจัดไป
ใช่
สำหรับใครที่เงินไม่ใช่ปัญหานะครับเปลี่ยนจาก Mark 2ไปเป็น
ใช่
Mark 3สบายใจครับ
ใช่แล้วก็ท้ายสุดก็คือตัว Storm ISP เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน pre ที่เราเลือกเข้ามา demo ที่ห้องของเรานะครับ คือเราก็มีทั้ง Storm แล้วก็ตัว Emotiva RC1 ก็คือเป็น
ครับผม
pre ที่แนวเสียงที่เราชอบทั้งคู่ เป็น pre คุณภาพทั้งคู่ ส่วนใครที่สนใจไม่ว่าจะเป็น pre ในระดับเริ่มต้นไปจนถึงบนๆอย่าง Storm
ครับ
Emo
ครับ
แล้วก็ Anthem หรือไม่ก็เป็น pre Marantz ที่เป็นตัวยอดนิยมเนี่ย ก็สามารถติดต่อเราได้
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือ Onkyo
Onkyo ด้วยใช่แต่ว่า
นะครับ Onkyo กำลังเปิดตัวใหม่นะ
ใช่ใช่ถูกต้องนะครับโดย
ฝากไว้ใน
อ้อมใจ
อ้อมใจของทุกท่านด้วยนะครับ
Direct Write Direct Write
สำหรับสายที่ชอบสบายๆนะครับ set up เองได้นะครับ Onkyo ตอนนี้มี Direct Write แล้ว
ใช่ไหนๆวกมา
นะครับ
Direct Write แล้วขอนิดนึงได้ไหม
ได้เลย
Direct Write ของ Onkyo เนี่ยจะเป็นตัว full แต่ว่าจะถูกครอบด้วยซอฟต์แวร์ของ
อือฮึ
Onkyo เอง
อ
ทำให้มันืใช้ง่ายไม่ยาก
ม อืม
แต่ซอฟต์แวร์ Direct Write ของตัว Storm เนี่ยจะพิเศษกว่าชาวบ้านตรงที่ว่าจะเป็น Direct Write full บวก Bass Control
Bass Control
Bass Control เนี่ยไม่ได้มีทุกยี่ห้อนะ
อืม
Emo ไม่มีนะครับ
อืม
บางยี่ห้ออย่าง Audio Control รู้สึกต้องซื้อหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อืม
แต่เข้าใจว่าฟรีอ่ะเข้าใจว่าฟรี คือตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้คุณภาพเสียงเวลา set up พวก Subwoofer เนี่ยดีมากๆ แล้วก็ตัวนี้ไม่เป็นซอฟต์แวร์ของ Direct Write เลยไม่ครอบอะไรทั้งสิ้น
อืม
ใช้งานยากหน่อยก็อาจจะต้อง
เขียนมาให้ Storm โดยเฉพาะอย่างงี้เปล่า
ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่ามันใช้ capability ของ Storm กับ Direct Write เนี่ยสุดแล้ว
อ๋อ อ๋อ
แล้วไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มแม้แต่บาทเดียว
โอเค อืมๆๆ
ก็ฝากไว้นะครับ ส่วน Storm ใครสนใจเนี่ย ตอนนี้อาจจะของอาจจะต้องสั่งจองนานนิดนึงก็ plan ให้ดี สามารถโทรเข้ามาสอบถามแล้วก็จองกับเราได้ หรือไม่ก็โทรหาคุณบิ๊กได้โดยตรงนะครับ ถ้าจะปรึกษาเรื่องสินค้าหรือว่าการบริการหรือเทคนิคหรือการทำห้องอะไรทั้งหลายแหล่นะครับ
ครับ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องเรียนก่อนว่าเสียใจจริงๆว่ามีเจ้าของแล้ว
มีเจ้าของแล้วเรา
วันที่เราถ่ายเนี่ย ส่งไปแล้ว
ส่งไปแล้ว
เรียบร้อยไม่อยู่กับมือเราแล้ว
<laughs>
นะ ก็เดี๋ยวรอตัวใหม่เราอาจจะได้มีโอกาสเอามาลง demo แต่ว่าตอนนี้ก็คือของขาด ถ้าใครอยากได้ก็โทรเข้ามาจองไว้ได้เลยจะได้ไม่พลาดนะครับ
ซึ่งเราโชคดีที่เราจองเอาไว้อะนะครับเราจองไว้ตั้งแต่ต้นเราก็เลยมีสินค้าสำหรับรองรับให้กับลูกค้า
คนจองล็อตแรกเนี่ยคือปีแล้วเพิ่งได้ของ
ครับ ใช่ ใช่
เดือนเนี้ย
ใช่
เดือนนี้เดือนมิถุนา
อืม
แต่ว่าปีเราก็จองเอาไว้อีกตัวหนึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้ของนานพอๆกันคือ Klipschorn
<laughs>
สาวก Klipschorn เนี่ยผมจองตั้งแต่พฤศจิกาปีแล้วครับ
ก็เดี๋ยวสำหรับล็อตต่อไปก็คงมีให้กับลูกค้าด้วยนะครับยังไงก็สนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ
ใช่ อันนี้ก่อนจากไปเราจะวนพาไปดู
จะอาจจะนานนิดหนึ่ง ปึ๊บปึม
ด้านหน้าของตัว นิดหนึ่งจะเห็นว่าหน้าตาเนี่ย มันจะ ทำทันสมัยขึ้นเนอะมันจะมีแบบ
มีเป็นคือเป็นแนวสายฟ้า
เออใช่
ทรงมันเป็นสายฟ้าเพราะเป็นชื่อ Storm ตามโลโก้เขาเลย
ทรงมันจะแบบเฉียงเฉียงแฉกๆนะ
ดูดีเลยครับสวยสวยมาก
ถือตัวนี้ถือว่าเป็นที่สุด เบอร์หนึ่งหนึ่งในต้นๆแล้วนะในของปี
เบอร์ต้นๆนะครับของปรีดูหนัง
One of the best
ครับผม
ถ้าใคร อยากหาความเป็นที่สุดก็ แนะนำลองดูตัวนี้ได้
ครับผม
ก็โอเค พี่บิ๊กมีอะไรปิดท้ายไหมครับ ก่อนที่จะ
ก็ยังไงก็ฝาก W61 นะครับ แล้วก็ B Acoustic Solution นะครับ แล้วก็ฝากตามคอนเทนต์ของเราด้วยที่อาจจะไม่ค่อยได้อัปเดตในส่วนของ Caveman Hunter นะครับ
ได้
มีอยากรู้ข้อมูลตรงไหนทักเข้ามาได้ทั้งเพจนะครับ ได้ทั้งทาง YouTube นะครับ ขอบคุณมาก ๆ ที่ติดตาม
ได้แต่เดี๋ยวขอแก้ Caveman นิดนึงช่วงนี้มันที่ไม่ได้อัปเดต Caveman เพราะว่ามันโควิดนะ เราก็ไม่ได้เกรงใจไม่ได้ไปบ้านลูกค้า
ใช่ ใช่อยู่เหมือนกันเพราะตอนนี้อยู่ในช่วงกระบวนการ ทำห้องอยู่ นะครับ อาจจะมี 2-3 ห้องสิ้นปีนี้ ให้ไป ตามติดตามดูผลงานกันต่อไป
ได้ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
วันนี้ขอบคุณพี่บิ๊กครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ